สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันกันบ้างหรือเปล่าครับ บางทีเราแค่นั่งเฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย สักสามนาที ปล่อยให้ตัวเองได้พักผ่อนจากความวุ่นวาย ได้อยู่กับความเงียบอยู่กับตัวเอง สิ่งเล็กๆแบบนี้ล่ะครับ อาจกลายเป็นของขวัญล้ำค่าที่ดีที่สุดของวันก็ได้ ทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดีย โลกอินเทอร์เน็ต มันช่างไวและรุนแรงเหลือเกิน คุณเคยตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณได้ยิน ได้ฟังได้อ่าน หรือสิ่งที่สังคมบอกให้คุณเชื่อหรือไม่ ถ้าคุณเคยรู้สึกลังเลใจ สับสน หรืออยากรู้ว่าสิ่งใดควรเชื่อ และสิ่งใดไม่ควรเชื่อ คลิปนี้ขอชวนคุณเปิดประตูแห่งปัญญาไปกับกาลามสูตร พระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเพื่อให้มนุษย์ได้เป็นอิสระจากความงมงาย และหันมาใช้เหตุผลพิจารณาด้วยตนเองอย่างแท้จริง ในคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะสามารถช่วยเปลี่ยนมุมมองของพวกเราต่อการรับรู้และการตัดสินใจในชีวิตได้บ้างไม่มากก็น้อย และเป็นอิสระจากอำนาจของความเชื่อง่ายในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงต่างๆมากมาย กาลามสูตรเป็นพระสูตรสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ชาวกาลามะนักเกสปุตตานิคมแห่งแคว้นโกศลในยุคที่เจ้าลัทธิและคณาจารย์มากมายต่างออกมาแสดงตนเป็นผู้รู้อวดอ้างคุณวิเศษและชักจูงให้ผู้คนคอยตามคำสอนของตนชาวกาลามะจึงเกิดความสับสนไม่รู้จะเชื่อใครดีพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงหลักการไม่เชื่อง่ายไว้สิบประการเพื่อให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อนจะเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ใช่เพราะได้ยินบ่อยไม่ใช่เพราะคำสืบต่อกันมาไม่ใช่เพราะเป็นคำของครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ไม่ใช่เพราะคำสอนนั้นอยู่ในตำราหลักการไม่เชื่อง่ายสิบประการนี้มีดังนี้ หนึ่ง อย่าปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมาหมายถึงอย่าเชื่อสิ่งใดเพียงเพราะได้ยินจากคนอื่นหรือเป็นเรื่องที่มีผู้พูดต่อๆกันมาโดยที่ตนเองยังไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยตนเองพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความเชื่อที่เกิดขึ้นจากการฟังต่อๆกันมาเช่นเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้หรือได้ยินมาว่าอาจไม่ตรงกับความจริงเพราะผู้พูดอาจเข้าใจผิดหรือแต่งเติมข้อมูลไปจากข้อเท็จจริงเดิมดังนั้นจึงควรใช้ปัญญาไตร่ตรองตรวจสอบและพิสูจน์ด้วยตนเองก่อนที่จะเชื่อหรือยึดถือสิ่งใดในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตปัจจุบันของพวกเรา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการได้รับข่าวสารจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น มีข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสังคม หากเราเชื่อในทันทีโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือส่งต่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เช่น ข่าวลือเกี่ยวกับสุขภาพ การรักษาโรค หรือเหตุการณ์ทางการเมือง ทางสังคมต่างๆ ที่มีการพูดต่อๆกันมา โดยไม่มีหลักฐานรองรับ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณา และตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นด้วยตนเองก่อนที่จะปลงใจเชื่อเพื่อป้องกันความผิดพลาดและความงมงาย สอง อย่าปลงใจเชื่อด้วยการถือสืบสืบกันมา หมายถึงอย่ายอมรับความเชื่อหรือคำสอนใดๆ เพียงเพราะสิ่งนั้นมีคนในอดีตกาลเคยยึดถือไว้ และสืบทอดกันมาในตระกูล ชุมชน หรือศาสนา โดยไม่มีการใช้ปัญญาพิจารณาให้ถ่องแท้ก่อน พระพุทธเจ้าทรงแสดงคำสอนนี้เพื่อไม่ให้บุคคลยึดติดอยู่กับความเชื่อที่ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ด้วยเหตุและผล และไม่เห็นด้วยตนเองว่ามีประโยชน์แท้จริงหรือไม่ ในกาลเวลาของพระพุทธเจ้ามีธรรมเนียมมากมายในหมู่บ้าน ชุมชน และศาสนาต่างๆ ที่ถือปฏิบัติกันมา เช่น การเซ่นสรวงบูชาภูตผี การบูชายัญ หรือการนับถือเทพเจ้าโดยหวังผลทางวัตถุ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านจำนวนมากปฏิบัติต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น โดยไม่มีการสอบถามหรือพิจารณาว่าการกระทำนั้นดีแท้จริงหรือไม่ เป็นประโยชน์ต่อจิตใจหรือไม่ และสามารถนำพาตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์หรือไม่ พระองค์ทรงตรัสว่าแม้ธรรมเนียมใดจะเป็นที่เคารพนับถือและดำรงอยู่ในสังคมมาช้านาน แต่หากยังไม่เห็นชัดเจนว่าเป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่บัณฑิตสรรเสริญ และเมื่อปฏิบัติแล้วไม่ทำให้เกิดผลดีต่อกาย วาจา ใจ ก็ไม่ควรเชื่อถือหรือปฏิบัติตามโดยไม่พิจารณา ในชีวิตปัจจุบันก็มีสิ่งที่เข้าลักษณะเดียวกัน เช่น การเชื่อว่าการบนบานศาลกล่าวจะทำให้ได้สิ่งที่ต้องการ การเชื่อว่าการทำพิธีกรรมบางอย่างจะช่วยขจัดเคราะห์กรรม หรือการเชื่อว่าการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของผู้ใหญ่หรือผู้นำกลุ่ม เพราะเป็นธรรมเนียมที่ทำกันมานาน หากบุคคลยึดถือสิ่งเหล่านี้โดยไม่ตรวจสอบว่าการกระทำนั้นเป็นเหตุแห่งกุศลหรืออกุศล เป็นเหตุแห่งปัญญาหรือความหลง ก็อาจทำให้ตกอยู่ในอำนาจของความเชื่อที่ปราศจากเหตุผลและห่างไกลจากธรรม พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นชัดว่าธรรมใดเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อปฏิบัติแล้วไม่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลง ไม่ก่อให้เกิดความเบียดเบียน แต่ทำให้เกิดปัญญา ความสงบ ความเย็นใจ ธรรมนั้นจึงควรถือปฏิบัติ ไม่ว่าธรรมนั้นจะเก่าหรือใหม่ ไม่ว่าผู้ใดจะเป็นผู้สอน ถ้าเห็นด้วยตนเองว่าดีจริง เป็นประโยชน์จริง จึงควรเชื่อและนอบน้อมนำมาปฏิบัติ พระพุทธเจ้าจึงมิทรงสอนให้เชื่อตามประเพณี แต่ทรงสอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นจริงก่อนจะยอมรับหรือปฏิเสธสิ่งใด ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้ผู้คนเชื่อตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่สอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาและเห็นความจริงก่อนยอมรับหรือปฏิเสธสิ่งใดๆ และเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของความเชื่อที่ไร้ปัญญา สาม อย่าปลงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ หมายถึง อย่าเชื่อสิ่งใดเพียงเพราะข่าวลือ หรือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พูดกันโดยไม่ได้ตรวจสอบหรือพิสูจน์ข้อเท็จจริง พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าการเชื่อข่าวลือโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความแตกแยก และความทุกข์ใจ เพราะข่าวลือมักถูกบิดเบือนหรือเติมแต่งให้เกินความจริง ในชีวิตประจำวันของพวกเราตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการแพร่กระจายข่าวลือในสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ข่าวลือเกี่ยวกับสถานการณ์สุขภาพหรือเหตุการณ์ทางสังคมที่ยังไม่มีข้อมูลยืนยัน เมื่อคนจำนวนมากเชื่อและส่งต่อโดยไม่สำรวจตรวจสอบ อาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกความเข้าใจผิด หรือแม้แต่ความขัดแย้งในชุมชน เช่น ข่าวลือเกี่ยวกับโรคระบาดที่ยังไม่มีการยืนยันจากหน่วยงานทางการแพทย์ หรือข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองที่บิดเบือนข้อเท็จจริง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ใช้ปัญญาตรวจสอบและพิจารณาข้อมูลก่อนจะเชื่อ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากข่าวลือโดยไม่มีเหตุผล สี่ อย่าปลงใจเชื่อด้วยการอ้างอิงตำราหรือคัมภีร์ หมายถึง อย่าเชื่อสิ่งใดเพียงเพราะมีระบุไว้ในตำราหรือคัมภีร์ หรือเอกสารใดๆ โดยไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าแม้แต่คำสอนในคัมภีร์ หรือในหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งความรู้ ก็ไม่ควรเชื่อโดยขาดการตรวจสอบไตร่ตรองด้วยเหตุและผล และประสบการณ์ตรงของตนเอง เพราะตำราหรือคัมภีร์อาจมีข้อผิดพลาดจากการถ่ายทอด หรืออาจไม่เหมาะสมกับสถานการณ์และยุคสมัยที่แปรเปลี่ยนไป ในชีวิตปัจจุบันตัวอย่างเช่น การที่บางคนเชื่อข้อมูลที่ปรากฏในหนังสือเรียน หรือบทความวิชาการ โดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือไม่พิจารณาว่าเนื้อหานั้นเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันหรือไม่ เช่น การนำสูตรยารักษาโรคจากตำราโบราณมาใช้โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือการเชื่อคำแนะนำในหนังสือสุขภาพบางเล่ม โดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผลที่ตามมาอาจเกิดอันตราย หรือผลเสียต่อสุขภาพได้ ดังนั้นควรใช้ปัญญาไตร่ตรองและตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นด้วยตนเองก่อนจะเชื่อหรือปฏิบัติตาม ห้า อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะ หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะถ้อยคำหรือคำอธิบายที่ฟังดูมีเหตุมีผลสอดคล้องตามตรรกะของความคิดโดยยังไม่ได้พิสูจน์ในทางปฏิบัติว่าคำอธิบายนั้นมีผลเป็นจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงคำสอนข้อนี้ในกาลามสูตรเพื่อเตือนให้บุคคลไม่หลงเชื่อเพียงเพราะสิ่งที่ได้ยินนั้นดูเหมือนจะมีเหตุผลสอดคล้องกันดีทางความคิดแต่ยังไม่ได้ทดลองปฏิบัติด้วยตนเองและยังไม่ได้รู้ด้วยตนเองว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามที่กล่าวหรือไม่ ในชีวิตประจำวันของพวกเราอาจมีผู้กล่าวคำที่ดูน่าเชื่อถือเช่นการกล่าวว่าความโกรธต้องแสดงออกมาไม่อย่างนั้นจะกดไว้และสะสมหรือการเอาคืนคนที่ทำร้ายเราเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเพราะเขาทำกับเราก่อนถ้อยคำเหล่านี้อาจดูเหมือนมีเหตุผลในเชิงตรรกะแต่หากผู้ฟังเชื่อตามโดยไม่พิจารณาว่าการกระทำนั้นก่อให้เกิดผลเช่นไรในจิตใจตนเองมีความสุขหรือความทุกข์มากขึ้นหรือไม่และก่อให้เกิดผลที่เป็นกุศลหรืออกุศลแก่ตนเองและผู้อื่นหรือไม่ย่อมเป็นการหลงเชื่อตามตรรกะโดยปราศจากการตรวจสอบด้วยปัญญาในทางปฏิบัติจริงพระพุทธเจ้าทรงสอนให้บุคคลรู้ด้วยตนเองว่าเมื่อปฏิบัติตามแล้วธรรมใดนำไปสู่ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงทำให้จิตใจสงบเบาสบายลดการเบียดเบียนตนและผู้อื่นธรรมนั้นจึงควรน้อมนำมาปฏิบัติไม่ว่าจะมีเหตุผลรองรับหรือไม่แม้ธรรมใดก็ตามแม้จะฟังดูดีมีหลักการและเหตุผลสอดคล้องกันแต่หากนำไปปฏิบัติแล้วก็ให้เกิดความทุกข์ความอึดอัดความฟุ้งซ่านหรือเกิดอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่นก็ไม่ควรเชื่อตามพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่าการเชื่อตามตรรกะหรือคำพูดที่ดูมีเหตุผลยังไม่ใช่เหตุแห่งความเชื่ออันควรหากยังไม่ได้เห็นผลด้วยตนเองว่าดีแท้จริงเป็นประโยชน์แท้จริงและนำพาไปสู่ความพ้นทุกข์ในทางปฏิบัติได้จริงก็ควรอย่าเชื่อ หก อย่าปลงใจเชื่อเพราะการอนุมานหมายถึงอย่าเชื่อเพียงเพราะมีผู้สรุปความเห็นหรือข้อคิดเห็นใดๆจากสิ่งที่คล้ายคลึงกันโดยการเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นแล้วอ้างว่าสิ่งนั้นย่อมเป็นจริงเหมือนกันทั้งที่ยังไม่ได้ตรวจสอบให้เห็นจริงโดยตนเองพระพุทธเจ้าทรงแสดงคำสอนข้อนี้เพื่อให้ผู้ฟังระมัดระวังต่อความเชื่อที่อาศัยเพียงการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยหรือการเชื่อมโยงเหตุผลที่ดูเหมือนใกล้เคียงกันแต่ยังไม่ได้พิสูจน์ผลที่เกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติ การอนุมานเป็นการใช้เหตุผลจากสิ่งหนึ่งเพื่อนำไปสู่การสรุปเกี่ยวกับอีกสิ่งหนึ่ง เช่น หากสิ่งหนึ่งมีลักษณะเช่นนี้ แล้วสิ่งอื่นที่คล้ายคลึงกันย่อมมีลักษณะเช่นเดียวกัน การใช้วิธีนี้อาจทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่หากนำมาใช้ในการตัดสินความถูกผิดของธรรมะหรือการประพฤติปฏิบัติโดยไม่ตรวจสอบผลที่เกิดขึ้นจริง อาจทำให้หลงทางและเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริง ในชีวิตประจำวันของพวกเราตัวอย่างของการเชื่อด้วยการอนุมานที่ควรระวัง เช่นการสรุปว่าคนที่นั่งสมาธิทุกวันย่อมเป็นคนดีเสมอไป หรือผู้ที่พูดด้วยน้ำเสียงไพเราะต้องเป็นคนดีมีเมตตา คำกล่าวเหล่านี้เป็นเพียงข้อสรุปที่เกิดจากการเปรียบเทียบโดยยังไม่ได้ตรวจสอบพฤติกรรมหรือจิตใจบุคคลนั้นอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาในสิ่งที่เห็นจริงด้วยตนเอง ไม่ใช่ตัดสินหรือเชื่อตามสิ่งที่อนุมานจากเรื่องอื่นๆ เพราะแม้สิ่งที่คล้ายกันภายนอกอาจมิใช่สิ่งที่เหมือนกันภายใน ธรรมะที่ควรเชื่อควรเป็นสิ่งที่รู้ได้ด้วยการปฏิบัติ เห็นผลด้วยตนเองว่าทำให้จิตใจสงบ ละกิเลส และไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น พระองค์มิได้ห้ามการใช้เหตุผล หรือการเปรียบเทียบเพื่อความเข้าใจ แต่ทรงเตือนว่าอย่าให้การอนุมานกลายเป็นเหตุแห่งความเชื่อ หากยังไม่ได้ตรวจสอบให้เห็นจริงด้วยตนเอง เมื่อปฏิบัติแล้วได้ผลจริงว่าเป็นธรรม เป็นกุศล เป็นทางพ้นทุกข์ จึงควรเชื่อและน้อมนำมาใช้ในชีวิต เจ็ด อย่าปลงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล หมายถึงอย่าเชื่อเพียงเพราะใช้ความคิดพิจารณาด้วยตนเองแล้วเห็นว่าสิ่งนั้นสมเหตุสมผลควรจะเป็นไปตามนั้น หรือควรจะถูกต้องตามหลักคิดที่เข้าใจ โดยยังไม่ได้พิสูจน์ในทางปฏิบัติจริงว่าสิ่งนั้นดีจริง มีผลจริง และนำไปสู่ประโยชน์หรือความพ้นทุกข์ได้แท้จริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงคำสอนข้อนี้ไว้ในกาลามสูตร เพื่อชี้ให้เห็นว่าความคิดตรองของตนแม้จะมีเหตุผลที่ดูเข้าท่าเพียงใด ก็ยังไม่อาจเป็นเครื่องมือยืนยันได้ว่าสิ่งนั้นควรเชื่อถือ หากยังไม่ได้ประจักษ์แจ้งด้วยการปฏิบัติที่เห็นผลจริง ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ตัวอย่างเช่น บุคคลอาจคิดตรองว่าหากพูดสิ่งที่ตรงไปตรงมา โดยไม่เกรงใจใคร ย่อมเป็นการแสดงความจริงใจ ความคิดนี้ดูมีเหตุผล แต่หากยังไม่ได้สังเกตว่าคำพูดนั้นทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือทำให้ตนเองมีจิตใจขุ่นมัว ย่อมเป็นการปลงใจเชื่อตามการคิดตรอง โดยยังไม่ได้เห็นผลที่แท้จริงจากการปฏิบัติ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ เช่น บุคคลอาจพิจารณาว่า หากตั้งใจภาวนาให้จิตสงบผลย่อมเกิดแน่นอนแต่หากยังไม่ได้ลงมือภาวนาและยังไม่เห็นผลด้วยตนเองว่าสงบจริงหรือไม่เจริญกุศลหรือไม่ความเชื่อเช่นนั้นก็เป็นการยึดเอาความคิดตรองโดยยังไม่ได้พิสูจน์ในแนวทางปฏิบัติพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าการคิดตรองแม้จะเป็นกระบวนการทางปัญญาแต่ยังไม่ได้ใช้ปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริงผู้ที่ปรารถนาจะเข้าถึงธรรมะควรใช้ความคิดนั้นเป็นเพียงเครื่องมือเบื้องต้นแล้วนำมาพิจารณาโดยการปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วเกิดผลจริงเห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเห็นความสงบเห็นการคลายจากกิเลสธรรมนั้นจึงควรเชื่อและน้อมนำมาปฏิบัติ แปด อย่าปลงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้วหมายถึงอย่าเชื่อเพียงเพราะสิ่งที่ได้ยินหรือเรียนรู้มาใหม่นั้นตรงกับทฤษฎีหรือแนวคิดที่เราเคยเชื่อหรือคิดไว้ก่อนแล้วโดยยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือผลที่เกิดขึ้นจริงพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้ไว้ในกาลามสูตรเพื่อเตือนใจไม่ให้เรายึดติดกับความคิดเดิมๆแล้วปลงใจเชื่อสิ่งใหม่ๆที่สอดคล้องกับกรอบความคิดนั้นโดยไม่พิจารณาความจริงในปัจจุบันในชีวิตประจำวันของพวกเราเรามักมีแนวคิดหรือความเชื่อบางอย่างเช่นการอยู่เงียบๆคนเดียวคือวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาจิตใจเมื่อได้ยินคำสอนที่สนับสนุนแนวคิดนี้เราก็เชื่อทันทีว่าเป็นธรรมะที่ถูกต้องทั้งที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าการอยู่เงียบๆนั้นทำให้จิตใจดีขึ้นจริงหรือไม่หรือในอีกกรณีหนึ่งอาจเชื่อว่าผู้ที่มีศีลย่อมมีจิตใจสงบแน่นอนเมื่อเห็นใครแสดงตนว่ามีศีลก็เชื่อทันทีว่าเขาต้องมีจิตสงบทั้งที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงการปลงใจเชื่อตามแนวคิดหรือทฤษฎีที่ตนเคยคิดไว้อาจทำให้เรามองข้ามความจริงที่ปรากฏในปัจจุบันและเข้าใจผิดว่าสิ่งที่เชื่อนั้นคือธรรมะทั้งที่ยังไม่เคยเห็นผลจริงด้วยตนเองพระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ได้ด้วยประสบการณ์ตรงต้องพิจารณาและปฏิบัติไม่ใช่ตัดสินด้วยทฤษฎีหรือความคิดที่มีอยู่ก่อนแม้แนวคิดเดิมจะดูมีเหตุผลและสิ่งที่ได้ยินใหม่จะตรงกับแนวคิดนั้นก็ไม่ควรเชื่อทันทีจนกว่าจะได้ตรวจสอบในทางปฏิบัติว่าสิ่งนั้นช่วยให้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงหรือทางแห่งกุศลและนำไปสู่ความสงบและความพ้นทุกข์จริงหรือไม่หากไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดก็อาจหลงเชื่อสิ่งที่คล้ายธรรมะแต่ไม่ใช่ธรรมะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ปัญญาและความเห็นที่เกิดจากการเห็นจริงไม่ใช่ความเห็นที่เกิดจากความพอใจในทฤษฎีหรือความคิดเดิมๆเพราะการปลงใจเชื่อโดยเหตุนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรมะที่แท้จริง เก้า อย่าปลงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าเป็นไปได้ อย่าเชื่อเพียงเพราะผู้พูดมีลักษณะภายนอกที่น่าเลื่อมใส เช่น แต่งกายดูเรียบร้อย พูดจาดูสุภาพ บุคลิกสงบ หรือพูดถ้อยคำที่น่าเชื่อถือ แม้คำพูดจะฟังดูมีเหตุผล น่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์โดยการพิจารณา หรือทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง ก็ไม่ควรปลงใจเชื่อ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในกาลามสูตรว่าอย่ายึดติดกับความประทับใจภายนอก โดยไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรอง หรือพิสูจน์ผลด้วยตนเอง ในชีวิตประจำวันของพวกเราเราอาจพบผู้พูดธรรมะ แต่งกายเรียบร้อยหรือมีชื่อเสียงโด่งดัง แม้ได้ฟังแล้วอาจเผลอเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้อง เพียงเพราะรูปลักษณะน่าเชื่อถือ หรือถ้อยคำของพวกเขาฟังดูน่าจะเป็นไปได้ ตัวอย่างเช่น มีผู้พูดว่าหากทำบุญวันพระจะได้อานิสงส์มากกว่าวันอื่นๆ คำพูดนี้อาจฟังดูน่าเชื่อถือ ทั้งที่ยังไม่ได้พิจารณาด้วยตนเองว่าเจตนาในการทำบุญสำคัญหรือไม่ หรือผลของการกระทำนั้นเป็นกุศลจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าผู้พูดมีวัดปฏิบัติเหมือนสมณะ ผู้ฟังจึงอาจเชื่อตามทันที ทั้งที่ยังไม่ได้พิจารณาด้วยตนเองว่าเจตนาในการทำบุญสำคัญหรือไม่ หรือผลของการกระทำนั้นเป็นกุศลจริงหรือเปล่า อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น มีผู้พูดว่าหากฝึกจิตด้วยการท่องบทสวดมนต์บางอย่าง จะขจัดทุกข์ได้แน่นอน ถ้อยคำนี้อาจฟังดูน่าเชื่อถือ ผู้พูดอาจมั่นใจ พูดจาฉะฉาน แต่ถ้ายังไม่ได้ทดลองปฏิบัติเอง ยังไม่รู้ด้วยตนเอง ว่าจิตใจสงบจริงหรือไม่ การเชื่อตามก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าไม่ควรทำ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าควรเชื่อเมื่อได้เห็นผลจริงด้วยตนเอง ธรรมนั้นนำไปสู่ความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง เป็นธรรมที่บัณฑิตสรรเสริญ และเมื่อปฏิบัติแล้วทำให้ใจสงบเย็น ลดความเบียดเบียน จึงควรน้อมรับและปฏิบัติ ไม่ใช่เชื่อตามรูปลักษณ์ภายนอก หรือความรู้สึกว่าน่าเป็นไปได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งชักนำความเชื่อ แต่ไม่ใช่เครื่องตัดสินความถูกต้องของธรรมะ พระองค์ไม่ได้ห้ามการฟังจากผู้อื่น แต่สอนให้พิจารณาให้ถ่องแท้ก่อน เมื่อเห็นผลจริงในทางปฏิบัติจึงควรเชื่อ ไม่ใช่เชื่อตามความน่าจะเป็นที่เห็นจากภายนอก แม้สิ่งที่เห็นจะงดงาม หรือน่าเลื่อมใสเพียงใดก็ตาม สิบ อย่าปลงใจเชื่อ เพราะนับถือว่าท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นผู้ที่เราเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นสมณะอาจารย์ หรือผู้ที่เรายกย่องว่าเป็นครูของเรา หากยังไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญา หรือยังไม่ได้พิสูจน์ในทางปฏิบัติจริงว่าสิ่งที่ท่านกล่าวนั้นเป็นธรรมที่แท้จริง เป็นสิ่งที่นำไปสู่ความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง และเป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนข้อนี้ไว้ในกาลามสูตรเพื่อเตือนใจไม่ให้เรายึดติดกับตัวบุคคล แม้บุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่เรารักและเคารพเพียงใดก็ตาม พระองค์ทรงสอนให้แยกแยะธรรมะออกจากตัวบุคคล คือไม่ให้เชื่อหรือปฏิเสธสิ่งใด เพียงเพราะผู้พูดเป็นใคร แต่ให้พิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดนั้น เมื่อปฏิบัติแล้วเป็นจริงหรือไม่ เป็นเหตุให้เกิดกุศลหรือไม่ นำไปสู่ความสงบความเย็น และพ้นความทุกข์หรือไม่ หากเห็นผลเช่นนี้แล้ว จงควรน้อมรับและปฏิบัติตาม ไม่ใช่เชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นครู เป็นผู้มีชื่อเสียง หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เราอาจเคารพนับถือครูบาอาจารย์ หรือผู้ใหญ่บางคน เมื่อได้ฟังคำสอนจากท่าน ก็อาจเชื่อตามทันทีว่าเป็นธรรมะที่ถูกต้อง โดยไม่พิจารณาว่าเมื่อปฏิบัติตามแล้วเกิดผลดีจริงหรือไม่ จิตใจสงบจริงหรือเปล่า ความโลภความโกรธความหลงลดลงหรือไม่ หรือบางครั้งอาจมีผู้ใหญ่ในบ้านแนะนำให้ทำบุญด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง แล้วเราก็เชื่อตามทันที เพียงเพราะเป็นคำแนะนำจากผู้ที่เราเคารพ โดยไม่ได้พิจารณาว่าวิธีนั้นนำไปสู่ความบริสุทธิ์ทางใจ หรือเป็นเพียงความยึดติดในพิธีกรรมภายนอก การเชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นครู อาจทำให้เราไม่พิจารณาเนื้อหาของคำสอนอย่างแท้จริง และอาจหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะ หากไม่ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่าแม้แต่คำสอนของพระองค์เองก็ไม่ควรเชื่อทันที หากยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตนเองว่าเป็นของจริง เป็นธรรมะจริง ดังนั้นพระองค์จึงสอนให้มีโยนิโสมนสิกา คือการใคร่ครวญอย่างแยบคาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากใครก็ตาม เมื่อเห็นว่าธรรมนั้นไม่มีโทษ เป็นเหตุให้เกิดกุศล นำไปสู่ความหลุดพ้น และผู้ปฏิบัติได้ประโยชน์อย่างแท้จริง จึงควรเชื่อและน้อมนำมาปฏิบัติ ไม่ใช่เชื่อตามบุคคล แม้ผู้นั้นจะเป็นสมณะหรือครูอาจารย์ที่เราเคารพก็ตาม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกาลามสูตร กาลามสูตรคือเข็มทิศแห่งปัญญาที่ช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของความเชื่อแบบไร้เหตุผล ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากใครก็ตาม ข่าวลือ ประเพณี ตำรา หรือแม้แต่ความคิดของตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราตรวจสอบ พิสูจน์ และใช้สติปัญญาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต แม้แต่คำสอนของท่านเอง ท่านก็ยังบอกว่าไม่ให้เชื่อ ควรพิจารณาด้วยปัญญา พระองค์ไม่ทรงสอนให้เชื่อง่าย แต่ให้ใช้ปัญญาอย่างลึกซึ้ง เป็นการเปิดทางให้มนุษย์มีเสรีภาพในการรู้จริง โดยไม่ติดกับอำนาจของคำพูด ใครพูดก็ตามไม่สำคัญเท่ากับว่าสิ่งที่พูดนั้นดีจริง เป็นกุศลจริง และเมื่อน้อมนำมาปฏิบัติแล้ว จะพาตนให้พ้นทุกข์ได้จริงหรือไม่ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และมีชีวิตที่ดีที่สุดในโลกนี้ในจักรวาลนี้ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า อย่ารีบเชื่อเพียงเพราะเขาว่ากันมา อย่าปฏิเสธเพียงเพราะไม่เหมือนที่เคยได้ยิน เพราะธรรมะนั้นต้องรู้ด้วยใจ ต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี